อิงฟ้าวราหะได้เปิดใจเล่าประสบการณ์ถูกแฟนคลับติดตามและลุกล้ำความเป็นส่วนตัวว่าส่วนตัวที่เคยเจอน่ากลัวที่สุดที่เมื่อไม่นานมานี้คือเหมือนเขาโพสต์ในทวิตเตอร์ว่าเขารักเรามากแล้วก็ด้วยความที่หลายๆคนคงรู้ว่าเรามีคู่จิ้นซึ่งเขาไม่อยากให้เราสมหวังกับใครก็เลยโพสต์รูปปืนลงทวิตเตอร์ว่าอยากให้เจอนะแล้วเขาก็มาจริงๆค่ะแฟนคลับเราเป็นคนเห็นก่อนบอกพี่ฟ้าเขามาจริงๆนะเราก็เลยให้พี่เลี้ยงเข้าไปถามก่อนว่าเขามาเขาต้องการอะไรก็คุยด้วยดีๆค่ะณตอนนั้นไม่ได้กลัวค่ะแต่พอเวลาผ่านไปถ้าณตอนนั้นเขามีปืนหรือเขาควักอะไรออกมาก็คงณตรงนั้นแหละเพราะเขาก็มีกระเป๋ามาด้วยค่ะนอกจากนี้อิงฟ้าเผยด้วยว่าก็มีตามที่คอนโดอีกนิติบอกว่ามีคนมารอเราที่ข้างล่างเราก็เลยบอกว่าพื้นที่ส่วนตัวเราไม่อนุญาตนะถ้าเราเจอเราพูดไม่ดีใส่นะอันนี้ต้องเตรียมรับไว้ให้ได้ด้วยมันก็ไม่ควรเนาะจริงๆเป็นเรื่องมารยาทและจิตสำนึกจริงๆบางคนเข้าใจก็ดีไปแต่บางคนที่พูดยากก็ยากจริงๆและบางทีเราก็ control ไม่ค่อยได้ด้วยก็เคยบอกว่าถ้าลุกล้ำมาขอห้องเราแจ้งความนะตอนนี้ก็พยายามหาอะไรที่ safety มากขึ้นสถานที่อยู่อะไรต่างๆค่ะ